ที่สูง หมายถึงสถานที่ที่มีความต่างระดับจากพื้นดินมากกว่า หนึ่งจุดแปด ถึง สอง เมตร ซึ่งอาจอยู่ทั้งเหนือและต่ำกว่าระดับพื้นดินก็ได้ การตกจากที่สูงเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ทำให้พลัดตกลงมาเกิดแรงกระแทก ซึ่งนำไปสู่การบาดเจ็บรุนแรง ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดความพิการหรือเสียชีวิตได้ครับ กลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสตกจากที่สูงและต้องระมัดระวังเป็นพิเศษได้แก่ หนึ่ง ผู้สูงอายุ เนื่องจากมีความเสี่ยงต่อการพลัดตกจากบันได พื้นต่างระดับ หรือพื้นที่ที่ไม่มั่นคง เนื่องจากความสามารถในการทรงตัวที่ลดลง การพลัดตกอาจเกิดได้ง่ายขึ้น สอง เด็กเล็ก พบการบาดเจ็บที่เกิดจากการตกจากที่สูงได้ถึงร้อยละ ยี่สิบเอ็ด เนื่องจากเป็นวัยที่มีความซุกซนและขาดความระมัดระวัง มักมีพฤติกรรมปีนป่ายหรือเล่นในพื้นที่เสี่ยง สาม ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคเกี่ยวกับการทรงตัว โรคทางระบบประสาท โรคเกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือด หรือโรคเบาหวาน ที่อาจทำให้เกิดอาการหน้ามืด วิงเวียน ซึ่งอาจทำให้ความเสี่ยงในการพลัดตกสูงขึ้น รวมถึงโรคข้อเข่าเสื่อม หรือโรคกระดูกพรุน ที่ทำให้ข้อต่อและกระดูกอ่อนแอ ส่งผลให้การเคลื่อนไหวไม่มั่นคงครับ สี่ ผู้ที่มีโรคต้อกระจก หรือปัญหาทางการมองเห็น ทำให้การมองเห็นไม่ชัดเจน หรือการตัดสินใจระยะผิดพลาด ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงในการพลัดตก นอกจากนี้ยังมีโรคบางประเภทที่ควรให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเมื่ออยู่ในที่สูง เนื่องจากอาจเพิ่มความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ ได้แก่ โรคกลัวความสูง ผู้ที่มีแขนขาพิการ และผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การป้องกันอันตรายเป็นสิ่งสำคัญนะครับ จุดอันตรายจากการตกจากที่สูงในบ้านที่พบได้บ่อยมีดังนี้ บันได เป็นจุดที่เสี่ยงที่สุด เพราะเป็นส่วนที่มีพื้นที่สัมผัสน้อย โดยเฉพาะกับเด็กเล็กและผู้สูงอายุ หากมีสัตว์เลี้ยงยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ ระเบียงและชานบ้าน หากไม่มีราวกั้นหรือราวกั้นไม่แข็งแรง อาจเสี่ยงต่อการตกจากที่สูงได้ โดยเฉพาะในบ้านที่มีระเบียงชั้นสองหรือสูงกว่า หน้าต่าง โดยเฉพาะในบ้านที่มีหน้าต่างขนาดใหญ่ ต่ำ หรือไม่มีตะแกรงกั้น อาจเป็นอันตรายสำหรับเด็กที่ชอบปีนเล่นใกล้หน้าต่าง ดาดฟ้าและหลังคา หากบ้านมีพื้นที่ดาดฟ้าหรือบริเวณที่เข้าถึงหลังคาได้โดยง่าย การขึ้นไปโดยไม่ระวัง หรือไม่มีราวกั้นที่ปลอดภัย อาจเสี่ยงต่อการพลัดตก เตียงสองชั้น เตียงสองชั้นที่ไม่มีราวกันตก เด็กที่นอนดิ้นในเวลากลางคืน อาจเป็นอันตรายได้ ห้องน้ำ แม้จะไม่ใช่ที่สูงมากนัก แต่พื้นลื่นในห้องน้ำ สามารถทำให้ล้มลงได้ง่าย โดยเฉพาะถ้ามีอ่างอาบน้ำที่ก้าวเข้าออกยาก สำหรับแนวทางการลดอุบัติเหตุในบ้านมีแนวทางดังนี้ บริเวณพื้นบ้านควรมีระดับเดียวกัน ไม่ควรต่างระดับมากกว่า หนึ่งจุดสองห้า เซนติเมตร ถ้าหากมีพื้นต่างระดับควรมีสัญลักษณ์ หรือมีความแตกต่างกันระหว่างสีพื้น เพื่อให้สังเกตได้ง่าย สำหรับบ้านที่มีพื้นต่างระดับไม่สูงมาก ควรใช้เป็นทางลาดมากกว่าขั้นบันได และไม่ควรเป็นทางโค้ง บันไดภายในบ้านควรมีลักษณะดังต่อไปนี้ หากมีบันไดต้องมีความยาวอย่างน้อย แปดสิบ เซนติเมตร บันไดแต่ละช่วงต้องมีความสูงไม่เกิน สาม เมตร หากมากกว่านี้จำเป็นต้องสร้างชานพักชั้นกลาง ระยะความสูงระหว่างขั้นบันได ซึ่งต้องสูงไม่เกิน ยี่สิบ เซนติเมตร เพื่อให้ก้าวขาขึ้นไม่ยากลำบากจนเกินไป และการเดินลงไม่รู้สึกชันจนเป็นอันตราย ระยะความกว้างของขั้นบันไดต้องมีความกว้างไม่น้อยกว่า ยี่สิบสอง เซนติเมตร พื้นหน้าบันไดต้องมีความกว้างและยาวไม่น้อยกว่าความกว้างของบันได ชานพักบันไดต้องมีความกว้างและยาวไม่น้อยกว่าความกว้างทั้งหมดของบันได จมูกบันไดหรือกันลื่นบันได คืออุปกรณ์กันลื่นที่นิยมติดบริเวณปลายขั้นบันได พื้นผิวของจมูกบันไดที่มีความหยาบกร้านและขรุขระก็จะช่วยเพิ่มแรงเสียดสีระหว่างเท้าและพื้นผิวสัมผัส เพื่อช่วยสร้างแรงเสียดทานขณะเดินขึ้นลง เพิ่มแสงสว่างบริเวณบ้าน บริเวณบันได และพื้นที่ส่วนสำคัญต่างๆให้เพียงพอต่อการมองเห็น โดยอาจจะเลือกใช้ไฟอัตโนมัติ ซึ่งมีเซ็นเซอร์เปิดปิดเมื่อมีคนเดินผ่าน เพื่อให้สามารถมองเห็นในช่วงกลางคืนได้ชัดเจนครับ การติดตั้งราวจับที่จับถนัดมือถือในบริเวณจุดเสี่ยง เช่น ทางลาดและบันได เป็นวิธีป้องกันที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยลดการกระแทกขอบมุม ในกรณีที่เกิดการลื่นล้ม และยังสามารถช่วยพยุงตัวได้ในกรณีเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉิน ติดตั้งที่กั้นหรือข้อกั้นบันไดบริเวณทางขึ้นและลง จะช่วยป้องกันไม่ให้เด็กหรือสัตว์เลี้ยงขึ้นลงบันไดในขณะที่ผู้ปกครองไม่ทันได้การเลือกลวดลายของพรม ไม่ติดตั้งพรมที่ดูลายตา เนื่องจากอาจทำให้เห็นไม่ชัดและก้าวพลาดได้ เช็ดพื้นให้แห้งอยู่เสมอ ไม่ควรมีน้ำขัง หมั่นตรวจสอบความปลอดภัย การซ่อมแซมปรับปรุง หรือแม้แต่การติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณบ้าน จะช่วยเพิ่มความปลอดภัย และสามารถสอดส่องอุบัติเหตุในบ้านจากระยะไกลได้ครับ การป้องกันอุบัติเหตุจากการตกจากที่สูง เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนควรมีความรู้ เพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ และรักษาชีวิตของตนเองและคนรอบข้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในกรณีที่พบเห็นการเกิดอุบัติเหตุตกจากที่สูง ควรทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แต่ไม่ควรเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ เนื่องจากหากมีการหักของกระดูก อาจส่งผลให้อาการรุนแรงขึ้น ยกเว้นในกรณีที่สภาพแวดล้อมไม่ปลอดภัย หากมีเลือดออกหรือสลบให้รีบนำส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุด หรือโทร หนึ่งหกหกเก้า ทันทีครับ